อ่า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 
โอ้ยไม่ไหวแล้วเหรอลูก โอ้ยรอแป๊บรอแป๊บ <laughs>
ต่อว่าพ่อใหญ่แล้วนะ
ต่อว่าพ่อวันนี้พ่อให้กินช้า ทำไมพ่อจ๋าให้ลูกเธอกินช้าจังเลย โอ้หิวจัดเลยใช่ไหมลูก ก็ป้าอ้อนึกว่าวันนี้หนูไม่กินแล้วไง ก็เห็นทุกทีเวลาหนูจะกินพ่อจ๋าก็มาเรียกป้าอ้อไปถ่ายคลิปไง วันนี้ไม่มาเรียกป้าอ้อก็นึกว่าโอ้ยสงสัยสองพ่อลูกนี้ ไม่ได้ให้อาหารกันแล้ว
นะวันนี้วันนี้เห็นพ่อช่วยงานลุงหมี
อ๋อ ก็เลยไม่กวนใช่ไหม
ไม่กลัว แต่มันทนไม่ไหวมันหิว
มันทนไม่ไหวใช่ไหมลูก อ่ะกิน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  โอ้ย แป๊บเดียวหมดเลย อร่อยสุดๆเลย หนูต้องกินทุกวันใช่ไหมลูก ของโปรดหนูต้องกินทุกวัน โอ้ยโก่งตัว เสียงรถวิ่ง บ้านเราอยู่ติดถนนนะคะท่านผู้ชม โอ้ยโก่งตัวมีความสุข
อิ่มแล้ว
ได้กินอาหารเปียกแล้วหนูมีความสุขเหรอลูก เอ้ยคนเก่ง พ่ออ้อก็ ก็ว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมลิซ่าถึงไม่ยอมกินหรือว่าไม่อยากกิน
เห็นลุงหมีทำงานยุ่งงานอยู่
อ๋อที่แท้เห็นลุงหมีทำงานยุ่งกับพ่อจ๋าหนูก็เลยไม่อยากกวน โอ้ยแสนรู้นะ แบบนี้รักตายเลยอ่ะ
หมดแล้วลูก
<laughs> หมดแล้วคนเก่งหมดแล้ว หมดแล้วไปหาลุงหมีปะนู่นนู่นลุงหมีนั่งอยู่นู่นปะ
แม่ขอบคุณลุงหมี
ปะไปหาลุงหมีปะ ไปหอมแก้มลุงหมีก่อน